สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการคูณจำนวนเงินนะคะ เราจะหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แบบฝึกหัด สิบสองจุดแปด การคูณและการหารจำนวนเงิน ข้อหนึ่ง หาคำตอบ ข้อหนึ่งนะคะ มีหน่วยเป็นบาทกับสตางค์มาให้ ตัวตั้ง สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ คูณด้วย หก นะคะ ทำการคูณเลขค่ะ หก คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ หก คูณ ห้า เป็น สามสิบ ได้ สามร้อย สตางค์นะคะ ต่อไปนำ หก คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นำ หก คูณ หนึ่ง เป็น หก นะคะ คราวนี้มีอยู่ สามร้อย สตางค์ ให้เขาไป สามร้อย สตางค์ก็เหลือ ศูนย์ หรือว่าไม่เหลือเลยนะคะ ให้เขาไป สามร้อย สตางค์ หนึ่งร้อย สตางค์ เท่ากับ หนึ่ง บาท สองร้อย สตางค์ เท่ากับ สองร้อย บาท สามร้อย สตางค์ เท่ากับ สาม บาทค่ะ หกสิบ บาท บวกกับ สาม บาท เป็นเท่าไหร่คะ หกสิบสาม บาทนะคะ ข้อหนึ่งก็จะตอบว่า หกสิบสาม บาท ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองนะคะ หน่วยเป็นบาทกับสตางค์ตัวตั้ง ยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ คูณด้วย ห้า นะคะ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า ทดอีก สอง ค่ะ สามสิบห้า แล้ว สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปนำ ห้า คูณ สี่ เป็น ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ทดอีก สอง เป็น สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามร้อยเจ็ดสิบห้า สตางค์ มีอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ให้เขาไป สามร้อย ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เจ็ดสิบห้า มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เขาให้มาอีก สามร้อย ก็คือ สามร้อย สตางค์ สามร้อย สตางค์ เท่ากับ สาม บาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สาม ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ข้อสองตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ข้อสามนะคะ หน่วยเป็นบาทกับสตางค์ค่ะ ตัวตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ คูณด้วยแปดนะคะ นำแปดคูณห้าเป็น สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ แปดคูณสองเป็น สิบหก ทดอีกสี่ค่ะ สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ต่อไปนำแปดคูณเจ็ดเป็น ห้าสิบหก ใส่ หก ทดห้า แปดคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ทดอีกห้าเป็น ห้า แปดคูณหนึ่งเป็น แปด นะคะ ก็จะได้ แปดร้อยห้าสิบหก บาท สองร้อย สตางค์ มีอยู่ สองร้อย ให้เข้าไป สองร้อย ก็เหลือ ศูนย์ นะคะ หรือว่าไม่เหลือเลยนะคะ ให้เข้าไป สองร้อย สตางค์ เท่ากับกี่บาทคะ หนึ่งร้อย สตางค์ เท่ากับ หนึ่ง บาท สองร้อย สตางค์ เท่ากับ สอง บาท แปดร้อยห้าสิบหก บวก สอง ได้เท่าไหร่คะ แปดร้อยห้าสิบหก แล้วต่อไป แปดร้อยห้าสิบเจ็ด แปดร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็จะได้ แปดร้อยห้าสิบแปด บาท ข้อสามตอบ แปดร้อยห้าสิบแปด บาท ข้อสี่ค่ะ หน่วยเป็นบาทกับสตางค์ตัวตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ คูณด้วยเจ็ดนะคะ เจ็ดคูณห้าเป็น สามสิบห้า ใส่ ห้า ทดสาม เจ็ดคูณเจ็ดเป็น สี่สิบเก้า ทดอีกสามค่ะ สี่สิบเก้า แล้ว ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะคะ ก็จะได้ ห้าร้อยยี่สิบห้า สตางค์ต่อไป เจ็ดคูณเก้าเป็น หกสิบสาม ใส่ สาม ทด หก ต่อไป เจ็ดคูณสี่เป็น ยี่สิบแปด ทดอีกหกค่ะ ยี่สิบแปด แล้ว ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ใส่ สี่ ทดสาม เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เจ็ด ทดอีกสามค่ะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันสี่สิบสาม บาท ห้าร้อยยี่สิบห้า สตางค์ มีอยู่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ให้เขาไป ห้าร้อย เหลือ ยี่สิบห้า ต่อไป หนึ่งพันสี่สิบสาม นะคะ มีอยู่ หนึ่งพันสี่สิบสาม เขาให้มาอีก ห้าร้อย สตางค์ หนึ่งร้อย สตางค์ เท่ากับ หนึ่ง บาท สองร้อย สตางค์ เท่ากับ สอง บาท สามร้อย สตางค์ เท่ากับ สาม บาท สี่ร้อย สตางค์ เท่ากับ สี่ บาท ห้าร้อย สตางค์ เท่ากับ ห้า บาท นะคะ ก็นำ หนึ่งพันสี่สิบสาม บวก ห้า นะคะ เป็นเท่าไหร่คะ สามบวกห้าเป็นแปดใช่ไหมคะก็จะได้ หนึ่งพันสี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ข้อสี่ตอบ หนึ่งพันสี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ข้อห้านะคะหน่วยเป็นบาทกับสตางค์ตัวตั้ง หนึ่งพันยี่สิบห้า บาทยี่สิบห้าสตางค์คูณด้วยสี่นะคะสี่คูณห้าเป็น ยี่สิบใส่ ศูนย์ทดสองต่อไปสี่คูณสองเป็น แปดทดอีกสองค่ะแปดแล้วเก้า สิบ ได้หนึ่งร้อยสตางค์นะคะต่อไปสี่คูณห้าเป็น ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่คูณสองเป็น แปดทดอีกสองค่ะแปดแล้วเก้า สิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่ง สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ทดอีกหนึ่งเป็น หนึ่งนะคะต่อไปสี่ คูณหนึ่งเป็น สี่ได้ สี่พันหนึ่งร้อย บาทหนึ่งร้อยสตางค์มีอยู่หนึ่งร้อยให้เขาไปหนึ่งร้อยก็จะเหลือ ศูนย์หรือว่าไม่เหลือเลยนะคะ ต่อไปให้เขาไปหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหนึ่งบาท สี่พันหนึ่งร้อย บวกหนึ่งก็จะเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยเอ็ด นะคะหนึ่งร้อยเอ็ดบาท ข้อห้าตอบ สี่พันหนึ่งร้อยเอ็ด บาท ข้อหกนะคะหน่วยเป็นบาทกับสตางค์ตัวตั้ง สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทห้าสิบสตางค์คูณด้วยเก้า เก้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ เก้าคูณห้าเป็น สี่สิบห้า ต่อไป เก้าคูณแปดเป็น เจ็ดสิบสองใส่ สองทดเจ็ด เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้าทดอีกเจ็ดค่ะเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกใส่ หกทดหนึ่ง เก้าคูณหนึ่งเป็น เก้าทดอีกหนึ่งเป็น สิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าคูณสองเป็น สิบแปดทดอีกหนึ่งเป็น สิบเก้าก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบสอง บาท สี่ร้อยห้าสิบสตางค์มีอยู่สี่ร้อยห้าสิบให้เขาไปสี่ร้อยก็จะเหลือ ห้าสิบ นะคะ ให้เขาไป สี่ร้อย สตางค์ หนึ่งร้อย สตางค์เท่ากับ หนึ่ง บาท สองร้อย สตางค์เท่ากับ สองร้อย อ่ะ สองร้อย สตางค์เท่ากับ สอง บาท สามร้อย สตางค์เท่ากับ สาม บาท สี่ร้อย สตางค์ก็จะเท่ากับกี่บาทคะ สี่ บาทนะคะ สองบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ เป็นหกนะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ข้อหกตอบ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการคูณจำนวนเงิน ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ